สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พาเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่านำโชคนะครับ วันนี้วันที่ 7 เมษายน 2568 นะครับ บรรยากาศแดดฮ้อน ท่านผู้ชมครับ มื้อนี้พาเดินทางครับ มาหาปู่ธุดงค์กลางป่านะครับ มีเอฟซีถามมานะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับ ปู่ให้ล่างเม็ดเดียวนะครับ ให้ 62 พี่น้องบ่เข้านะครับ ล่างออก 36 นะครับ มีเข้ามีหลุดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ มื้อนี้พาเดินทางมาหาปู่นะครับผม มารับชมนำกันครับ งวดวันที่ 16 เมษายน 2568 นะครับผม เพื่อเฮามักนะครับผม หาได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ มาฮอดมาถึงแล้วนะครับผม เอานะครับ เข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับ บรรยากาศฮ้อนพี่น้องนะครับ ใกล้จะสงกรานต์แล้วนะครับ ผู้ใดที่กำลังจะเดินทางกลับมาบ้านเฮาก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพท่านผู้ชมนะครับ เอาเข้าไปฟังไปชมนำกัน กราบนมัสการครับปู่
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
ร่ำๆ รวย
สาธุ
ฮ้อนบ่ปู่
ฮะ
ฮ้อนบ่ครับ
อันใด
ฮ้อนบ่ปู่
ฮ้อน
ฮ้อน อากาศฮ้อน
ก็บ่ปานใดอยู่
บ่ปานใดปู่ว่าครับ งวดที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ปู่ให้ล่าง 62 เม็ดเดียวนะครับ สูตรที่ปู่ให้กับบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มีทั้ง 1661 6226 มันผ่านมาตัวเก่านะปู่นะ
มาตัวเก่า
มา 36 งวดก่อนออก
นี่ล่ะถืกแท้
งวดนี้ถืกแท้บ่ปู่
ถืก
โอ้ จังไหนคือว่าถืกแท้ปู่
รับรอง
รับรองมั่นใจ
มั่นใจ
งวดนี้ถูกแท้
ถูก
เอาท่านผู้ชม ปู่ว่างวดนี้ได้โชคได้หมานแท้
มันใส่หลังสงกรานต์ ว่าใส่ม่วนสงกรานต์
ม่วนสงกรานต์แล้ว แล้วก็ได้โชคต่อนะปู่เนาะ 16 เมษายน 2568 ท่านผู้ชม
เอาม่วนหลังสงกรานต์
อันนี้ขันน้ำมนต์บ่ปู่ โอ้ พี่น้อง ตัวใดล่ะ ตัวใดล่ะ หมุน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 
โอ้ ชัดเนาะ เลข 8 นี่ไหม
อันนี้เลข 2 บ่ปู่ เลข 9 เลข 8 บ่ปู่ ปู่ ในนี่ปู่ตัวใดปู่
ฮะ
เลข 4
เลข 4 บ่ปู่
เป็น 4 นะ
อันนี้ 9 ที่ปู่ อันนี้ 8 อันนี้ 2
นี่
ตัวใดคะ 4 ปู่
นี่ 2 นี่ 9 นี่ 8 นี่ 7 เออ นี่ 3 นี่ 7 หาตัว
มี 2 มี 9 มี 8
ให้สิเบิ่งเป็น 2 บ่เป็น 2 ก็เป็น 4 น่ะ
อ๋อ นี่บ่ปู่ เลข 4 ไทยนี่บ่ปู่ คือว่าเป็นเลข 4
เบิ่งเป็นเลข 4 เด้อ
แต่ว่าผมมาเห็นเป็นเลข หัวเป็นเลข 2
บางทีก็เป็นเลข 2 แล้วบางทีก็เป็นเลข 4
บ่าวถามว่า 2 298 นี่แล้วปู่ ในนี่ปู่ตีเป็นอะไรครับ เลขขันน้ำมนต์เนี่ย
นี่เด้อ
ครับ
687
งวดที่แล้วนี่ครับ แม่นงวดที่แล้วก็ 687 แล้วนี่ปู่นี่ 87 นี่งวดที่แล้วเนี่ย
<laughs>
สามตัวเลยเหรอปู่
เก้านั่นละ 897
897
เออ
เออ ปู่ว่า 897 ท่านผู้ชมนะ ปู่ตีในนี่เป็น 8 เป็น 9 เป็น 7 897
แม่น
เอา งวดนี้ตัวใดปู่ คือว่างวดนี้ถูกแท้ จังได๋คือว่าถูกแท้
456
456 เลี่ยงไปเลย
ประมาณบ่ผิด ประมาณ 46 เจ้าเบิ่งกันนะ
แต่ได้ละปู่
จำผิด ประมาณ 456
จะให้เป็นสูตรคือเก่าบ่ปู่
สูตรคือเก่า
มีตัวใดแน่ก็ปู่
468
468 และตัวใดอีกปู่
5793
5793
นั่นก็เป็นคู่เลย 468 5793 มันก็
อ๋อ
เออ ครับไปเลย
งวดที่แล้วนี่ปู่ให้ 456 012 งวดนี้ 4 ยังเอาปู่ 468
468 579
579
3
แล้วก็ 3 อยู่ข้างใต้บ่ปู่ อ้าว ปู่ให้เขียนเป็นสูตรท่านผู้ชม
เสียสูตรปู่เล่าแล้ว
เอา เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ก่อนท่านผู้ชม เดี๋ยวปู่จะจับคู่ให้เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็จะเขียนเลขขันน้ำมนต์ให้นำ ขันน้ำมนต์ปู่ว่า 897 บ่ปู่ เลขขันน้ำมนต์นี่ 897 แต่ว่าบ่าวเฒ่าว่า 298 พี่น้อง เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะเขียนกันไว้ให้นำนะครับผม
69
เอา นี่ท่านผู้ชม ปู่ให้เขียนเป็นสูตรจังสี่ให้เด้อพี่น้องเด้อ 468 5793 จับให้ตัวใดปู่
สามตัวบน 869
869
แม่น
ครับ กับตัวใดอีกปู่ คู่หางเดียวนี่บ่ครับผม
เออ หางเดียวน่ะ 869 หั่นน่ะ
ครับ ครับ สองตัวตัวใดปู่
สองตัวล่างบ่
อันนี้บ่ตัดสองตัวให้บ่ปู่ ชุดนี้
นำไปสามตัวลูก
ครับ สามตัวหางเดียว เอา แล้วเอฟซีหาเพิ่น
สองตัวก็แปด บ่ 89 ก็ 69 หั่นแหล้ว
ครับ 69 กับ 89 ครับ ล่างตัวใดปู่
ล่างแค่ไปโทษไอ้ใช่ๆ นะ 73 มัน
ครับ ล่าง 73 เลย เม็ดเดียวคือเก่าบ่ปู่
เดี๋ยว มี 37 มี 36
ตัวใดปู่
36 นี่มา 37 น่ะ
ล่าง
ล่าง นี่นะ 93
ครับ 93 หรือ 73
อ้าว 93 หั่นล่ะ
ครับ บ่แม่น 7 บ่ปู่ เห็นปู่บอกว่า 7 เมื่อกี้นี่
7 คือสิมาบนนะ
ครับ
เก้าล่ะ ใส่ 93 กับ 73 ล่ะ
93 กับ 73 ท่านผู้ชม
แค่นั้นล่ะ บ่หลายตัวดอก ถ้าเพิ่นบ่มักอยู่ในชุดนี้ก็อยู่ในนี่ล่ะ 100 เปอร์เซ็นต์
อันนี้ปู่ก็จับมาจากในสูตรนี่มาปู่
แม่น
เอานะครับท่านผู้ชมชุดบน 869 เน้น 69 นี่บ่ปู่ ชุดล่างเน้นได้ 93 กับ 73 นี่
แต่ก็แบบนำไป 93 ก็ได้
93 ตัวรอง 73 เอาท่านผู้ชม ปู่ว่าสองคู่นี่ละ หรือผู้ใดบ่มักจับเอาในสูตรปู่ในนี่
จับไปนะ ถือความ
ในสูตรตารางนี่เลย เอา นี่ท่านผู้ชม 468 579 จับเอานี่นี่
อยู่ในบาทนะ เป็นกัน
เดี๋ยวเลขขันน้ำมนต์ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้ เลขขันน้ำมนต์ปู่ว่า 897 บ่ปู่
896
อันนี้ 896 แต่ว่านี่ในขันน้ำมนต์ปู่ว่า 897
แม่นบ่
แม่นครับ ปู่ว่า 897 นี่ครับผม แต่ว่าอันนี้ปู่ให้ 869 เอาท่านผู้ชม
89 ซั่นดอก
เอาท่านผู้ชมนะครับ เลขขันน้ำมนต์นี่ครับ ผู้ใดมัก 4 ก็จับ 4 แต่ว่าบ่าวเฒ่าเขียนตัวนี้เป็นเลข 2 นะครับผม 897 มันบ่ปู่
แม่น
เอาพี่น้อง แล้วแต่ผู้เห็น แล้วแต่ผู้มัก อันนี้เลข 7 หรือเลข 3 ก็ได้ แต่ว่าปู่ว่าเป็นเลข 7 บ่าวเฒ่าคือว่ามันเป็นเลข 3 บ่ปู่
นี่แหละ ถ้าจับใส่ถืกก็ งวดก่อนเขาก็พากันนี่กันอยู่เด้อ
มี 3 มี 8 มี 9 มี 4 แต่ว่าบ่าวเฒ่าเห็นเป็น 2 นะครับ
เป็น 2 ก็ได้ ว่าจะเอามันเป็น 4 มาเบิ่งให้มันเป็น 4
ครับ
4 6 8 7 3
ครับ
นี่นะ ห้าตัว
มี 4 มี 9 มี 8 มี 3 นี่ปู่ นี่เลข 3 เลย
นี่ 3 นี่ 7
ปู่ว่าเลข 7 ใส่เลข 7 ปู่ ใส่ปู่
อยู่ทางไหนนี่
นี่บ่ อ๋อ นี่ ปู่เอาอันใดบ่นี่ครับท่านผู้ชม นี่ สาธุเด้อนี่ครับ เห็นบ่ครับ โอ้ เลขขันน้ำมนต์ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นะครับ มี 3 มี 8 มี 9 มี 4 มี 7 นะครับผม แต่ว่าบ่าวเฒ่าเขียนเห็นเป็น 2 นะครับ เอา นี่ท่านผู้ชม ปู่ว่านี่เป็นเลข 4 เลข 9 เลข 8 เลข 3 นี่เลข 7 นี่ เอา นะครับ มี 4 9 8 7 3 สลับเอาในนี่ท่านผู้ชม แต่ว่าปู่จับให้ก็คือ 897 แต่ว่าบ่าวเฒ่าเห็นเลข 4 นี่เป็นเลข 2 นี่ เห็นบ่พี่น้อง มันเป็นคือเลข 2 เห็นไหมครับผม บ่าวเฒ่าได้ว่าบ่าวเฒ่ามัก 298 หาผู้ใดมักคือบ่าวเฒ่า หรือนะ ปู่ว่าในขันน้ำมนต์นี่มีเลขห้าตัว มี 4 มี 9 มี 8 มี 7 มี 3 จับเอานะครับ ปู่ธุดงค์กลางป่านะครับ หรือผู้ใดมักชุดที่ปู่ให้นี่ครับ 869 หางเดียวนะครับ 6989 นะครับ เน้น 69 เลยบ่ปู่
เก้าไปเลย
เน้น 69 ตัวรอง 89
นั่นล่ะ
ตัวใดก็ปู่
69 89
69 89 ตัวเน้น ตัวรอง 89 นะครับ ชุดที่ปู่ให้ ล่าง 93 ตัวเน้นนะครับ 73 ตัวรองนะครับ หรือผู้ใดมักเลขขันน้ำมนต์นี่นะครับ จับเอา 49873 นี่
นี่นะสิมาตัว
แต่ว่าบ่าวเฒ่าเห็นตัวนี้ เลข 4 ชัดนี่ละปู่บาดนี่ เลข 4 ชัด นี่ครับ
เนี่ยคือเป็นคู่ของมันเลยเด้นะครับ แต่กันนี่เด้
นี่
นี่เด้
เลข 4 เลข 9 เลข 8 เลข 3 เลข 7
มันจะเป็น
โอ้ เห็นชัดละบาดนี่ท่านผู้ชม
มันเป็นหมวกของมัน ได้นี่ละ
เอาในนี่เล่นบ่ปู่
เออ ถืก
ถืก
หลังสงกรานต์ฟังข่าวรถไถเฮรถ
ในเฮรถบ่ปู่
แม่น
ตัวเลข 8 นี่ชัดเนาะค่ะ 8 ก็ชัด 3 ก็ชัด
แต่ว่าสิสับเลขถืกบ่เท่านั้นล่ะ
ค่ะ 7 ก็ชัด
จะว่าเป็น 398 บ่ท่านผู้ชมนะครับ เอาเดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้อีกได้อพี่น้องเด้อ เอาท่านผู้ชม บ่าวเฒ่าว่าเห็นชัดนี่เป็นเลข 3 แล้ว นี่ครับ 389 398 ได้อพี่น้องเด้อ เอานี่ครับ กัน 298 398 ท่านผู้ชมนะครับ เบิ่งให้จบได้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่เลขขันน้ำมนต์ ต่อปู่ว่า 897 หางเดียวนะครับ ในขันน้ำมนต์ปู่ว่า 897 หางเดียว นี่ 398 ไว้นำในพี่น้องนี่แหละ จับเอาในนี่แหละ นะครับ แคปหน้าจอได้อท่านผู้ชมเด้อนะ ปู่ธุดงค์กลางป่านะครับ 16 เมษายน 2568 แต่ว่าชุดบนที่ปู่ให้คือนี่ครับ ในสูตรปู่ 468 5793 ก็มีในนี่แหละครับผม มามีในเลขขันน้ำมนต์นี่แหละนะครับ แต่ว่าในขันน้ำมนต์นี่บ่มีเลข 5 เท่านั้นนะครับ บ่มีเลข 5 กับบ่มีเลข 6
ก็เป็นความสมัครออกในการนั้น
ปู่ว่านี่แหละครับผม 68 ผู้ใดมักตัดเอา 869 หางเดียวนะครับ 69 ตัวเน้น 89 ตัวรองล่าง 93 ตัวเน้น ตัวรอง 73
การออกใส่ปีใหม่ไทย
ครับผม เอาเป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ได้อพี่น้องเด้อนะครับ ห้างวดนี้ห้าได้โชคได้หมาน ปู่ว่าถูกแท้งวดนี้
ถูก
ถูก ปู่ว่า
แต่มัน
นะครับ บ่มักก็บ่เป็นหยังท่านผู้ชมเบิ่งซื่อๆนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับผม ให้โชคให้หมานให้เฮงๆนะครับ สวัสดีครับ